อันนั้นมากินแรงเนาะมื้อนี้
เป็ดนี่แหละ
เป็ดบ่
นี่แหละย่างครับหมดนี่แหละลากเอาเลยแหละ
อย่าบอกกันเด้อ <laughs> เวลาเอาเป็ดมื้อนี้เฮา กำคอเชือดลาบเลย ไปเฮ้ย เป็ดเป็ดเป็ด สองโตสองโต เจ้าของบ้านบ่อยู่พอดีเฮ้ยมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้กูสุคนมาพบพ่อกับซ่องชายหล่า Channel ครับมื้อนี้บ่มีเวียกคือเก่าครับ ย่างมาเล่นบ้านน้องครับน้องก้อง ตอนนี้ผมมีเรื่องเล่าครับ เรื่องเล่าของปั๊มครับ <laughs> เล่าเบื้องครับเนี่ยเล่านั่นปั๊มครับ มานั่งจอบเพราะมานั่งจอบนะมานั่งถ่ายจอบเอาเป็ดครับ ถ่าเจ้าของบ้านเพิ่นเผลอแล้วจะไปเอาเป็ดเนาะแต่ก่อนอื่นเราไปเก็บใบบักมี่กัน ปั๊มไปเอาเก็บใบบักมี่มาทอดกับเป็ดตอนนี้เป็ดยังไม่ได้ได้อยู่เข้าไปเอาใบบักมี่กัน บรรยากาศบ้านๆนะครับเมื่อนี้ บรรยากาศบ้านนอกของเราอยู่เรามีความสุขเขา
ถ้าเอาใบแล้วใบใบอ่อนมากเลย
เมื่อกล้องเขาจะเอาใบอย่างไรวะ ใบใบแก่วะหรือใบอ่อนวะ
ฮะ
ใบอ่อนเนี่ยเขาจะเอาใบอ่อนนะใบน้อยๆนะเนี่ย
อืมโอ้เออนั่นนั่นนั่น ไปทอดไม่กรอบ
อาจจะเป็นซี่เนาะเอาไปทอดกินเนาะ กินกับลาบเป็ด
ที่เด็ดเลยนี่
เขาบอกว่าที่เด็ดครับปั้มบอกว่าที่เด็ด
ทอดใส่รสดี
ฮะใส่กระทะวะ
เนี่ย
<laughs>
ต้มเป็ดเพาะ ที่เด็ดกับเป็ดนี่แหละ <laughs> กำลังจะเฮ็ดครับ หอม ซ่า <laughs> สมุนไพรไทย อะไรมั้ง
อีกอีก
ว่ากินจนเข้มหมดบ่ ตั้งแต่เรียกเป็นกินหยังกับบ่เข้มเลยแองซะละนี่ มีที่มันนะ
นี่นี่ วิธีการนวดบักนาว
อันนี้มันบักนาวธรรมดาเลยครับ บักนาว ถ้าซื้อได้ครับบัดนี้ เขาจะเฮ็ดส้มเป็ดขาย <laughs> ช่วงนี้กำลังคั่นอยู่ทดสอบทดสอบเบิ่ง
กินขี้มือข่อยคือเก่าเนี่ย
บ่เขาล้างมือสะอาดแล้วไง
อ่า
แบบเขาล้างมือสะอาดแล้ว
ขาเชือกขาเชือก
แมนเขาขาเชื้อแล้ว
บอมันสินัวไปเลยเลย
ว่าเขาล้าง
ถ้า
มือสะอาดแล้ว
เอา
เรื่องตำไว้ใจผม <laughs> ตำหน้าตำหลังนี่
ได้แล้วบ่เข้าลงหัวแล้วบ่
หัวแล้ววะต้องหัวเลยวะ
มาใส่อีกใส่อีก ขันได้บ่ อีกหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เออ มึงยอมเป็นบ่
ไปเกี่ยว
คือค่าดูกันตามมึง ราคาการไม่ดีนะ คือหอมมึงได้เสียเป็นตัวอย่างนี้ ใส่ไปเลยนี่กล่อง
โจใส่ต้มบ่
อย่างไปนี่มันแนวถอดเลยเนี่ย
เอียง
กินเลย นี่นี่ปีกลูกหัวนี่
เออมาอับเป็ด
นี่อย่างมันอีกเลยเหรอ นี่อีก
เรียบ อือ
อยากเพิ่มเลยป่ะ
อย่างน้อยๆคอยนาง
มองนี่ละมองนอนคอย
ผมเชือก มาพี่น้องบรรยากาศบ้านๆครับอยู่เถียงนาน้อย ลาบเป็ดครับ นี่อำเป็ดครับ ต้มครับแซ่บ
ทอด
ๆทอดทอดเป็ดอันนี้ ใบยังเงี้ยจะเอาไปเก็บใบกระท่อม <laughs> ใบกระท่อมใบบักมี่เนาะกรอบๆแล้ว
มันไหนกระท่อม <laughs> อืม
นี่ครับ
มาเด้อกินข้าว
แตกแล้วผม
แซ่บทุด
ไปเดี๋ยวไป
ทุดแซ่บ อันนี้ลาบ อืม
กระติ้งไม่เอาอ่ะ
แซ่บแฮง เมื่อนี้ฝนตก เป็ดตายเลยเนาะ
แม่นครับอากาศดีจังเลยนี่
ขี่รถทำเอา ลักเป็ดวัดไปแล้ว
ว่าบาปหลาย เป็ดบ่ได้กินง่ายๆเด้อ มันบ่ มีบุญมีงานครับ
พูดเอา ไม่ต้องแข่งพูด
แต่งงานเนาะ อกหักก็กินได้เป็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีงานสังสรรค์ดอก อกหักอยากกินเป็ด
โอ้บ่หักก็กินเป็ดได้
อืม มันต้องมีงานสังสรรค์ได้ยังสิกินเป็ดได้ขนาดนี้วะ ตัวเอาไว้ก่อนนะ
หิวข้าวอยู่
อร่อย
แซ่บ สาระตั้ม
อกหักเพราะรักเป็ด โอ้ยุงกัด กูอยากกินมึงนะไม่นี่ยุงนี่
กินข้าวอยู่บ้านก็แซ่บจั่งซี้แหล้วผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทย ขึ้นฮอดบรรยากาศบ้านเฮาก็มาเด้อครับ ลาบเป็ดอำเป็ด
เป็นจังได ยุ่ง
อันนี้ อันนี้อำ
เดือดน้ำ
ทอดอะไรบกกด
ให้บอกในน้ำมูป่ะ
รีวิวรสชาติบอก
ไม่สู่ชีวิตยุ่งมันสู่กับ
<laughs>
ตัวไก่หนึ่งฝากไก่บ้าน ใส่บักเล่นกับใบส้มได้บ่
เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ฮอดหมื่นซับเร็วๆด้วยครับณทางเพจ ตอนเหลืออีก สี่พัน กว่า กลายครึ่งทางมาแล้วครับ สำหรับวันนี้อยู่กับบรรยากาศยังมาแรงอยู่บ้านเฮาครับ จากไรก็หาแนวกินแรงนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม